โอ้โหอยู่ชุดรัน
โอ้โหเฮ้ยกูโดนจนได้
โอ้ เฮ้ยเอามีตัวซ้อนหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยใกล้ เลยนะ
อ่ะยูสวัสดีครับยู
Match found.
นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Valorant นะตอนนี้กับซากินะครับ
เอสโลเอสโล
ปิดไมค์ด้วยนะเมื่อกี้ ซากิจะเล่นอะไรอ่ะ
แอสเซนวะอ่า คิดก่อน
ไวเปอร์เกมแรกของไวเปอร์เกมใหญ่เกมแรกเกมเกมใหญ่เกมแรกของไวเปอร์เนี่ยคุณเล่นแต่สไปรัสตลอดเลย
อืม รู้รู้จุดเซตไหม
นิดหน่อย
โอเค
ไม่ได้ศึกษามาหรอกแต่ก็พอพอรู้ไม่คือใช้สมองแหละเซตเอาเองว่าต้องประมาณนี้นะ
อืม ไอ้เหี้ยไม่มีไม่ไม่มีใครหยิบไอ้นี่เลยเหรอวะเซนติ
เออก็กูคอนเทรลเลอร์ดีกว่ามึงเอาคิวจอยมาได้ปะล่ะทำงานก็
คิดก่อนนะเฮ้ยไอ้เหี้ยทีมกูไม่มั่นใจเลน่ากับเจ็ตอะแต่เจ็ตเนี่ยมันหยิบช้าไม่แน่
เอาเหอะนะสักตัวหนึ่ง
โอเค อืมเล่นคิวจอยก็ได้วะ
คิวจอยหรือโอเมนได้สองตัวของมึงมึงเล่นเป็นปะล่ะ
โอเมนกูเล่นเป็นแต่ว่า มีสโมกแล้วนี่มีมึงแล้วอะ
คิวจอยแหละ อืมใช่กูน่าจะของกูมันไม่ใช่สมองของกูเป็นวอลไม่ใช่เหรอ
เฮียเลน่าเนี่ยถ้าเกิดมึงเล่นไม่ดีกูจะด่าให้ รีบหยิบเนี่ย
มึงดูแรงเอดูไอ้นี่ดิ Battle Pass ของเจ็ตดิเก้าเอง ผมบอกมาก
อืม เวลไม่แน่อาจจะเสมอ
ก็อาจจะ แต่ฝั่งนู้นหยิบไวเปอร์กับคิวจอยเหมือนกันนะ
Ever thought about making other summons? Like, uh, lions
About making other summons?
or
Like lion.
dragons? Tried once.
เพิ่มเลือด drop
Not pretty.
เออกูค้าง
เอา เห็นมึงเดินไปแล้วนี่
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เบสกู drop drop เยอะเลยเหลือสามสิบเหลือสี่สิบเนี่ย ขอหามุมเซตแป๊บ ไปเซต ต่ำไปเปล่าวะ ที่ฝ่ายกูเซตต่ำไปปะเนี่ย
กูบอกว่ามึงชวนอัดคลิปโคตรผิดเวลาเลยเพื่อน
เอ้า เวนแท้ๆว่าอาจช่วงที่เสียงดัง
<laughs> แบบ เออมาตอนช่วงเสียงดังแล้วก็กูกำลังจะไปกินข้าว
เอออะไร เอออะไรอะไร นี่ก็ไม่มีคลิปลง
แต่เต็มที่อย่างนี้ลั่น
ขอดู toxic เลยดิ
ระวังวิ่งรับ
โอ้ toxic ไม่ทะลุไอ้เหี้ย
ระวังรับ
toxic ไม่ทะลุไอ้สัตว์เซตผิด เออ toxic กันในข้างหลัง
เออแต่แต่เซตตรงนั้นน่ะถูกแล้ว
ไม่เออทำไมมันไม่ทะลุว่าทำมันมันเป็นที่อะไรวะ
ย้ายดิไอ้เหี้ยรออะไร
แม่งเซตไม่ทะลุเฉยเลยคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ มึงมึงต้องเซตมุมนี้ไว้เพื่อน
โอ
ตรงไหนวะ
้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องเล็งแล้วให้ปิดไอ้นี่นี่นี่ต้องมาเซตตรงนี้เจนวิทย์ แต่วะปิดกาลาดเนี่ยมุมนี้
ฮะ กูจะเซตปิดกาลาดเนี่ยตอนแรกอะ
เฮ้ยปิดไอ้นี่ market market
เฮ้ยลองไว้มาเพชร ตังแม่งเลือดกูไม่มีตอนเนี้ย เลือดจะหมดแล้วเนี่ย
ดูนะเราอยู่อ่ะ
เปิดเซฟสองสิบก่อน โอ้ยข้างหน้ามีเงิน เอ้ยได้เว้ย เลือดเหลือสิบก็ซ่าได้นะครับ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
มันจุกอยู่มันจุกอยู่
อยู่ขวา สวยเล็กสวยสองคู่หูจริงเราเนี่ยปืนอะไรวะ
ตาย
โอคลาสสิก
เอาไงวะ
เซตผิดเฉยคืออะไรวะเนี่ยเซตโคตรอนาจใจเลยอย่าปวดหัวกับตัวเองที่ไหน
เออ เลน่าไม่เอาเลยเว้ย duelist duelist ไม่เอาเลยเว้ย
สองหัวคนละสองหัวว่ะเมื่อกี้สวยจัด คือต้องเซตข้างไหนนะเซตตรงนี้เหรอ
โอ้ช็อตเมื่อกี้กูยิง Viper ไปสี่แปดยิงอันนี้ไปแล้วค่ะอ่า
มันเซตยังไงวะปิดปิดกระดาษ
เซตไอ้นี่อ่าประมาณตรงเนี้ยแล้วเล็งให้มันปิดมุมนี้
เซตปิดตรงไหนนะปิดกระดาษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล็อกอันนี้ให้
เซตตรงเนี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยเออเออเนี่ยมุมเนี้ยแถวแถวเนี้ย
โอ้โหเซตทันพอดีเกือบตายแล้วมึงเอ้ยเกือบไม่ได้ใช้
ไม่มึงมึงต้องง้างให้มันปิดด้านหน้าตรงนั้นดิ
เอ้าไม่บอกกูกูนึกว่าจะให้เซตปิดข้างใน ไม่เป็นไรเราเข้าเราเข้ายูเซอร์กับใครอ่ะ
เสียงเดิน
ตัวเราปาดนะ
เสียงเดินนะ ระวัง
ปิดทั้งเศรษฐกิจกัน ซ้ายมีคนหนึ่ง
กลางเลย
โอ้โหมาเชลอยู่หลังสุดเลยอยู่ลึกเลย
เดี๋ยวรับทราบ
โอ้โห สวยเช็ดเลยกู นี่ไง นั่นแหละอยู่ขวา สวยเล็กสวย
เฮเว่น
ปืนมีอีก
ไอ้ค้างค้างไอ้เหี้ย
สวยเล็กสวยโอ้แฟด
One enemy remaining. Bomb grenade out.
ไปเซ็ตเลยไปเซ็ตเลยไปเซ็ตเลย
เอาโอเคโอเคอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
สวย
สามร้อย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  สามร้อยสามร้อย
<laughs> เอาตังก่อน <laughs> ช่วงนี้จนเศรษฐกิจไม่ดี
รวยเละรวยเละเอ้ยรวยเละเว้ย
ไปไหนดีไปไปไปเอไหมไปเอไหมไปเอไหม
ครับเกาะแล้วกันรวย
ไปเอดีกว่าไป กูก็ยังกระโดดแบบ
อ่า
B-hop ไม่ได้หรอโดดยากที่ไหนกระโดดวิ่งกระโดดเนี่ย
ปิด A A กูไม่รู้จุดเซตว่ะพี่พี่ Viper เซต A ไงนะ
เออ
ขาขึ้น A
ไม่เป็นไรกูเซตเป็นกูเซตเป็นอยู่
อ๋อโอเค เอองี้ก็ได้อยู่
อย่างนี้แหละอยากใส่กูจะเซตปิดอย่างนี้แหละ เอามา เอาลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นใหม่
วางเซนที่กันลัช
วิวิระวัง สวย
สว ย
cover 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 กูแพนกูดิ
กูกูเพื่อนกูกู
เออไม่ใช่เดี๋ยวนะเออกูลืมขอโทษ
กูเพื่อน
กูยิงเข้ามาไปละ
เฮ้ยโอ้โคตรแหลก
แหลกเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนวงไอเคโอ
เชี่ยกูโดนแฟดใครวะเนี่ย
ปิดให้ปิดให้ แพเคโอไงสีนั้นอะ
ไปคางเขาแล้ว ระวังบนลง
รู้ โอ้ยยังไม่ตายวะไอ้เหี้ยเอ้ย เขาปล่อย toxic ลง
บนล่างซ้ายขวา
อ้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวยเพื่อน
เอ้ย
เกือบตาย
มึงเกือบตายแล้วน่ะ
เกือบตาย เกือบตายเมื่อกี้เกือบตายจริง
กูไม่ยิงแล้วมึงตายแล้วน่ะเพื่อน
เอ้ยกูลืมเก็บไอ้นี่กลับมาลืมเก็บ skill สองกลับมา
โอ้ดีนะกูโยนโยนสวิตช์ปืนนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปืนกูกระสุนหมดกูโยนหยิบปืนโยรูมายิงให้
เมื่อกี้กูไอ้นี่กูลืมเก็บไอ้นี่กลับมาเก็บไอ้ skill ที่มันเป็นวง smoke อะ ตรงนี้ตังเหลือครับเอาไปเถอะเศรษฐกิจดี
กูไม่อยากแบบไม่อยาก drop ให้ไก่อะนะก็คือไก่หนึ่งสามอะ ไม่อยาก drop ให้ไก่
ปิดเหมือนเดิ ม เฮ้ยไม่เมื่อกี้เจ็ตเป็นของไม่ใช่เหรอแต่เจ็ตมันได้สี่เจ็ตมันได้ที่สองนะ
ไม่ไม่เลน่าเลน่า
เอามากินเลยหน้าขอเออช่างมัน
ใช่เหมือนจะเลน่านะ
ให้เบอร์ ให้ให้เบอร์
ใช่ใช่เลน่าเลน่า
ปิด toxic ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดใหม่ toxic นี่แหละ
กันหลังมัน วางบอท
โอ้โหโดนใบ
ไม่โดนไม่โดนกู เฮ้ยรีบบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย
แผ่นเลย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 
รีบรอบหน้ามึงเก็บสไปร์นะไม่ต้องให้เก็บ วันนี้กูเป็นไรวะเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยขวาง
วันนี้กูเป็นไรวะเนี่ย
กูยิงดักข้างบนมาให้
เฮ้ยเจอเลย
บนมีบนมีบนมี บนมีพังกระจกแล้วพังกระจกแล้ว
เสียงกระจกนะ กระจกเฮเว่น
ยังได้ยินได้ยินได้ยิน สวยเพื่อนสวยเลน่าป่าสวย
ระวังข้างเจนวิท
เดี๋ยวเจ็ดมึง โอ้ยแฟดมา
เนี่ย ไอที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 สอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ใบกูไอ้เหี้ย
ดับเบิลหัวไปดิ
เฮ้ยกูถอยไม่ทัน เออ
ลาก่อนเพื่อน
ไม่รู้ว่าจะถอยกูนึกว่ามันจะมา defuse ไงกูเลยรอ
ขอเร็วก่อนที่มันจะขอ ขอก่อนมันขอเพื่อน
สวย เออดิสไปร์กูถือก็ได้ เออ เออว่ะถือว่าคุณเล่นไวเปอร์โอเคไหม
ก็โอเคนะสโมกโอเคอยู่
เออ
แต่กูว่ารอบนี้น่าจะถมเอละกูว่าน่าจะแพ็ค
ปิดเหมือนเดิม หรือเราจะปิดแล้วเราจะเปิด skin แล้วเราโยกไป B ไหมล่ะ เอาใครจะเอาของเอาเลย
นั่นเลย เฮ้ยเจ็ตมันเอาอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยนาโนสวอม เปิดเลยเหรอวะถามจริงคือการเข้าอย่างนี้เหรอเฮ้ยสบายอีกแล้ว
ชิป กูโดนละ
อุ้ยอุ้ยโดนไปดูรันโดนไปดูรัน
เจนเจนเจนวิระวัง
ไม่โดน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  เขาว่ามีเขาว่ามี โอ้โหมันไอ้เชี่ยแม่ง เกือบตายมองไม่เห็น
ล็อกดาวน์
เฮ้ยล็อกดาวน์สวย หลังประตูมีตัวหนึ่ง
ปิดม่านนี่ปิดม่านปิดม่านปิดม่าน
คือจอยตาย
กูล็อก heaven ให้
Welcome to my world
กูมองไม่เห็น heaven นะตรงเนี้ย ล็อกหนึ่ง
เอ้ยมีคนโดนล็อกหนึ่งคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
เฮ้ย
อยู่สควอตยังไงไม่โดนกูวะเนี่ย
ตาย หลังตาย
เดินมาเอาดิ
อยู่ที
Healing over here.
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยเออ
ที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  ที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  ล็อกทีเลย
Healing over here.
ล็อกทีเลยล็อกทีเลย
ยิงไปตัวหนึ่ง
ดูหลังให้ล็อกทีเลย
หนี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  ดีฟิวไม่ทันหรอก น่าจะ safe
มุมนี้ก็พอเพื่อน เฮ้ยเก้าศูนย์ว่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
กูไม่ตายว่ะ
บ้าไปแล้วเกาะกูหายวะเนี่ยเมื่อกี้
I got money. Need something?
ของกูก็สี่ศูนย์นะเว้ย
I got money need something
เฮ้ยว่าคนรวยว่ะ
ก็คือแปดพันสองอะ โกดโกดตั้งแต่โกดตั้งแต่รอบรอบแรกอะโกดตั้งแต่รอบแรกกูยังอยู่อะ
ก็ดูกูกูก็ เฮ้ย โค้ชยังอยู่อีกเหรอ
มึงดูดิเพื่อนกูคิวเก้าตายศูนย์น่ะ
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เอาเรื่องจัด
รวยแล้วรวยจัดอะ
เฮ้ยฮูเน็ก
ฮูเน็กนะฮูเน็กฮูเน็ก
ระวังระวังระวัง
โกบีโกบี
โยกไหม โยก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  กูเปิดกูเปิด toxic screen มาให้ล่อให้
Our spike carrier's down. Spike
ระวังมุม
เอ้า
down.
นั้น
ไอ้ที่ใครเอา spike ไปดอก
ลองมุมนู้นนะเจนวิท เจกูยิงไม่ตาย
โอ้ยยิงไม่ตายเอ้ยได้เอ้ยได้ได้ไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูยิงไม่โดนได้ไงวะน่ะ
ดันเข้าไปดิดันเข้าไป
กูเปิด toxic กูเปิด toxic มาให้เปิด toxic ไปที่นู่น
เฮ้ยชิบหาย
โอ้มันไหวกู เค โอ อยู่นี่ โอ้โหหนีไม่ได้เฮีย
อยู่ไหน
เค โอ อยู่บี
One enemy remaining.
เพื่อสามอยู่
Reloading.
ไปเลยไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย บ้ากูยิงไปห้าตัวพ่อมึงเถอะกูยิงได้ไงวะนะ <laughs> บ้าไปแล้วห้าสองหนึ่งพระเจ้า อยู่ชุดรันว่ะ
เฮ้ย
ล็อกดาวน์จากจากไหนอะ สวยล็อกดาวน์ทำไมเราอะล็อกดาวน์ทำไมก่อน <laughs> ล็อกดาวน์ยังไม่ควรใช้ตอนจังหวะเหลือคนสุดท้ายนะไม่เอาจริงนะ ควรเก็บไว้ใช้ดีกว่า
เอ้ยตายศูนย์เว้ยเงินเก้าพัน
บ้าไปแล้ว
โอ้ยรวยรวยโอ้ย
โอ้ยเบื่อคนรวยโว้ย มาบีดิจะไปเอกันจริงเหรอ
เจ็ต I can drop
ปิดตรงนี้แล้วกันนะ
Hey Jett I can buy
ไม่เป็นไรเขาไม่เล่นปิดตรงนี้นะ เอ้ยปิดพอดีว่ะเอ้ยปิดสวยปิดสวยจังหวะนี้ปิดสวยจัด
ชิป
โอ้ยบ้ากูอีกแล
ออกไม่ทันออกไม่ทัน
้ว หนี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  โอ้ยเสียงอะไรดังวะน่ะ
ขอโทษแล้วกันที่เสียงดัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิด toxic ไว้ให้ละ วัดดิสสวยไปเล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 ย สวยไปสวยสวยสวย ได้เสียทะเลอยู่ขวา โอ้ย เคโออยู่นู่น หลังเข้า หลังสองตัว เอ้ยคลาสสิกเหรอ <laughs> ใครจะเอาปืนไหมล่ะ
โอ้อย่างแบบ
เออกูเจ็ดคิวพระเจ้าช่วย my god
เออแบบ ทำไมวันนี้มัน
วันนี้กูไปกินอะไรมาวะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูสกอร์กูดิสกอร์กูไม่ได้เคยสวยขนาดนี้ด้วย
สิบศูนย์หนึ่งบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยากจะเก็บไว้ดูถ่ายไว้ใช่ไหมถ่ายไว้ใช่ไหม
อาจจะอาจจะอยู่อาจจะอยู่
<laughs>
แบมแล้วใครอยู่สไปไหมกูเนี่ย
โคตรเฟี้ยว
ก็ปิดเส้นแล้วนะปิดเส้นมาละ เดี๋ยวเคโอต้องปามีดมา ปามาอ้าวต้องไม่ใบเฉย
ต้องทำต้องทำเสียงก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ ใบละ
แล้วเดี๋ยวโยรูจะโยนแฟลชเข้ามา
ต้องพี่ตะกินก่อนให้ ตาม step ตาม step
มันกล้าพีคไหม
นี่ไงนี่ไงระวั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 ง ถอยไม่ได้นะ
ขอปิด
เออหมดแล้วปิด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 แล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ปิดทั้งสิบกินแล้ว โอ้ย โอ้โหหลังเข้า
เฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ โอ้โหแม่ง
กูไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันอยู่
จังหวะจังหวะแฟดโคตรแย่อะ
เฮ้ยหลัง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 เรา
โอ้ใครเดินมันอะเดินอย่างดัง เหลือตัวเดียวแล้วเหลือยูรู้แล้วยูรู้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลงลงเพื่อนเปล่าวะลงเพื่อน
พอดีเลยเพื่อนเอ้ยสวยเว้ยต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ยมันยิงนำกูแล้วอ่ะ
บ้ากูยิงไปเจ็ดตัว เฮ้ยมันสามสิบสองแล้วเว้ยเลยนะ
Double check it, please.
อ๋อกูเล่น safe ไม่ได้ละโดนนำละ
<laughs> มึงเล่น safe เกินรอบเนี้ย safe จะไม่ตายอ่ะบ้าไปแล้ว
เออนี่แหละคอนเทนต์นี่เฮียมาดูกันว่ากูจะทำให้ไม่ตายจนจบได้ไหม
ยิงตรงนี้ละกันยาก
ยากแหละ
เอ้ยสกินไม่ทะลุไอ้เหี้ยเอ้ยเงี้ย มันจะยากจังวะนี่ก็กูวางมุมดีนะ
ยกมึงยกสูงสูงดิเพื่อน
ต้องยกสูงเหรอ
ใช่ต้องยกสูงสูง
นั่นแหละกูปิดแค่ตอนโอ้โหใบขนาดนี้ปิดต้องเซตสกินเลย
เฮลเฮลเจนิดเฮลกูบอด
มีอันตีนะ มึงบอดยังไงยิงได้วะกูถามจริงๆเถอะ
ก็กูบอดเสร็จกูหันเอาไปยิงไงระวังขวาเมดี
มีเทเลตโอ้ยยิงเทเลตไม่โดนเฉยเลยกูเป็นไรวะเดี๋ยวนี้
One enemy remaining.
One enemy remaining.
โอเคอย่าลืมเช็ค back site
ไล่หลังให้ไล่หลังให้ไล่หลังให้
อาจอยู่ใกล้
สวย
แทนอ๋อกูนี่หว่า
อยู่กับมึงอะสิ
เฮ้ยแทนไม่ทันเลย
บ้ามันยิงไปสิบห้าคิวแล้ว
นั่นแหละกูสิบสองตายศูนย์คอนเทนต์กูคือตายศูนย์แล้วกัน
พระเจ้า กูตายสามอะแต่กูได้อยู่ต้องเล็งสูงๆเหรอ
นี่แหละคอนเทนต์เพื่อน
ตีเอาสูงๆเลยละกันอ๋อได้ละได้ละไม่รู้เว้ยกูก็นึกว่าเล่นตรงไหนก็ได้สิ
Time to mobilize my pack.
แล้วให้มึงให้มึงให้ดูเรื่องลิถือไอ้เนี่ยนะถือเซอร์ไพรส์เนี่ยนะ
Reloading.
หูเน็ก
อุ้ยคุณเอ็ก
ดูว่า turret ยิงไหมถ้า turret ยิงก็มาทาง เรา
Enemy spotted mid.
อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid
เฮ้ยหลังเหรอ
อุ้ยโอเปอเรเตอร์
Spike down mid.
โอ้โหแฟด
Mid.
โอเปอเรเตอร์ใครวะหน้า
เจมิดกลางบ้านเท่าไหร่
กลางละโอเปอเรเตอร์อยู่นี่สวยเอ้ยเอา Op ก่อนใครจะเล่น Op ไม่รู้กลัวไว้ก่อน
เฮ้ย
เอา Vandal คืนไหม
อันนี้สวย
<laughs> มังกร
If you need help figuring out how,
ใครจะเอาปืนเอาไปเลยไม่เล่นเอ้าไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นโอเปอเรเตอร์เหรอแล้วกู save มาทำไมเนี่ยเอาไหมสกายสกายว่าสกายไม่เอาไอ้เหี้ยแล้วกู save Operator มาทำไมวะเนี่ย <laughs> save Operator มาก็ไม่มีใครใช้
อยากเล่นออฟนะแต่กูยิงไม่โดน
To survive.
เออกูก็ยิงไม่โดน <coughs> กูไม่กล้าเล่นอ่ะเฮ้ยกู save ผิดรอบนี้ เออเซตผิดจริง บ้าเอ้ยเซตผิด จะเข้าจะเอา toxic skin แล้วบอกแล้วกัน เฮ้ยนกแฟด อือหือจะแฟดโยรูทั้งแฟดสกาย ย่อยจริงมากับแฟด ไล่โซเอ้ยไล่นี่ก่อนไล่โซว่ามาก่อน ไม่ตายไม่โดนเหรอ เฮ้ยใกล้มีปะเนี่ย โซว่ามันออกไปแล้วเหรอ
เชื่อเชื่อกูจะตายไม่ได้ไม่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 
โอ้เดินดื้อๆไปเลย <laughs> กูก็จะตาย เอ้ยกูได้เว้ยตัวท้าย
สิบสี่ศูนย์สิบสี่ศูนย์สถิติใหม่
Last round in the half.
บ้าไปแล้ว
เฮ้ยยอมแพ้เพื่อนพวกมึงยอมแพ้จบสวยๆเพื่อน ฝั่งนู้นยอมเหอะ
ตลก
ยอมเหอะจบสวยๆ
ว่า กูดีไปเก้าตัวพระเจ้า
โกดตั้งแต่รอบแรกไอ้ ยังอยู่ น่าเสียดายที่ไม่มี skin
เซตมุมสูงเซตเบี้ยวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรได้อยู่มุมนี้เอาไปให้เดินเข้าเข้าไปแล้วเข้าก่อนแล้วกัน แต่บ้าไปแล้วสิบฟรีไปเก้าตัวพระเจ้า <coughs> โอ้ยไป โอ้ยโนวาทูรัน ยิงไปไหนวะ ใครเปิดโนวาทูรันวะยิงไปไหนของมันวะน่ะ แต่ละสไปอยู่คุณด้วยวะโอ้ยอภิษ
เจนเจน
ไปเริ่มประหารมังกร
เจนเจน
โอ้โหอยู่ชุดรัน
โอ้โหเฮ้ยกูโดนจนได้
โอ้ เฮ้ยเอามีตัวซ้อนหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลายเป็นสิบสี่หนึ่งเลย
ไอ้ตายสอง เดี๋ยวรู้มา
Player standing.
โอ้ยยังไม่ตายฟ้า
B.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเล่นจนถึงรอบสลับฝั่งเว้ย
โอ้สาเก็บไป
ตายศูนย์
<laughs> มึงตายแล้วนะ
ตายศูนย์ถึงรอบสลับฝั่งอ่ะเออ
มึงตายไปแล้วนะ สวยเพื่อนสวย
เค โอลบสี่สิบ
โอ้ไอ้ยังไม่คือตอนแรกกูจะยิงไอ เค โอ เว้ยอยู่ดีตัวอยู่ดีกูได้คิวแต่ เค โอ ยังไม่ตายกูเหวอเลยฮะว่าอะไรวะใครมายิงข้างหลังวะน่ะให้กูยิงงงอ่ะเกือบฮะกูงงนะเว้ย
As good as their skill. And there we have some beat. Beat.
เชี่ยกูงงอ่ะไอ้สัส จะยิง เค โอ ตายแล้วไปตัวตัวหลังเฉยเลยคือแบบนานี้ บ้า
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
ใครเขาขิงใครวะน่ะ
โดนปะน่ะ
ไอ้เหี้ยเลน่าแม่งขิงเพื่อนเหี้ย
ถึงปะน่ะ
มันแบบว่า
เอ้ยถึง
มันบอกว่าไอ้เหี้ยใครเล็งตัวแม่งนูบ กูบอกว่า
โอ้สัตว์ปากไปนี่ไอ้เหี้ย
กูก็เล็งตัวนะเว้ย
ก็เก็บดีกว่าอันนี้เก็บดีกว่าไม่วางหรอกโอ้เล็กมึงเซ็ตอย่างนี้เหรอ Nano Swarm อะ
เออ ถ้าเกิดมันเข้าไปได้กูก็กดสองอันนะ คือยังไงมึงก็ไม่รอดอ่ะกูบอกเลย
ปิดไปก่อนเอ้ยใครบ้ายใครบ้ายเอ้ย
เฮ้ยมึงปิดอย่างนี้มันปิดเราเองนะเนี่ย
ไม่ปิดเราเองหรอกเราให้มันเข้ามันยังไงก็เข้าไม่ได้ โอ้โหกูจะตาย
อย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด
ปิดก่อน ปิดสกรีนก่อนแป๊บนึง เปิดละเปิดละเปิดละแค่ปิดไอ้นี่เฉยปิดกูรีเลือด
ยิงแม่ง
ไม่มีใครมีฮิวอ่ะ เออเชอรีฟ
ยึดว่า
ปิดไปก่อน
ได้ยินนะน่ะ
โค้น่ะ หายไปละ
มึงโกดนะเพื่อน
ข้างหลังโยรุ เออ นี่ไงกูบอกแล้วกูก็ก็กูโกดไงแต่กูรู้ไงสิบสองคิวแล้วเนี่ยกูบ้าไปแล้ว อ้าวเหี้ยโดนกูได้ไงวะเดี๋ยว <laughs> แป๊บมาโดนกูเฉย The fuck ไอเล็กโยกไปดิ
โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งเม็ด เพราะว่าเจ็บ
เฮ้ยแม่งยิงโดนกูเฉยเลย แต่ราวนี้เลน่ามันคิวไม่ได้นะยี่สิบเก้าเท่า เดิมเลย
Thirty seconds left.
โยกไปเอดิน่าจะไปเอละ
One enemy remaining. Enemy remaining.
เอ้ย เก็บของกลับบ้านเลย เก็บ alarm bot มาเดี๋ยวไม่ต้องซื้อใหม่
กูไม่ได้ซื้อลำบอดกูซื้อสวอมสอง
มึงไม่ได้ซื้อมาว่า alarm bot
Bomb grenade out.
อ๋อ
Match point.
อืม
แมตช์พอยต์
เฮ้ยแบบทอยแล้วว่ะ
เร็วจังวะ
ไม่เอาชิป อ๋อสิบสองหนึ่งไม่แปลกใจทำไมแมตช์ร้อย แวนด้าเลยรออะไรรอบเนี้ยอย่างนี้กูเซ็ตยังไงดีวะเนี่ยเล็ก
อะ ว่า
ปิดอย่างนี้แล้วกันเอาไว้เอาไว้ไปอะไรนี่
เออเออเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เออปิดอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราเราไปหล่อยกันดีกว่าไหม
ตอนตอนกูเล่นอ่ะกูยืนชิดมุมนู้นอ่ะแล้วเล็งไปทางฝั่งนู้น
ปิดเส้นตรงยาวอย่างเงี้ยคือ เอ ก็ เกือบหล่อยได้สบายๆอ่ะ โอ้ยสแกนมา
โดนกูหรอก
ยิงให้หน่อยดิ ไม่ต้องละ
ชิดตัว
คือจอยใครเปิดอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่มีกูยังไม่ได้เซ็ต
ทางสมองข้างหน้าใครเปิด ผมว่าแล้ว
กูโยนมั่ง
เปิด toxic นะเล็กกระแฟงเล็กแฟงนี่นะมาเชลมาเชลกลาง
ปิด toxic
ว้าว ปิดละ
โซว่าโซว่าโซว่า
อุ้ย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  เอ้ยคิวจอยอยู่ใกล้อยู่ตรงนี้คิวจอยอยู่ตรงนี้ประตู
เชี่ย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 
เอ้ยคิวจอยสวัสดีครับตายวะหน้าเราอ่ะ โอ้ยจิสว่าไม่ตายมาก
Player standing. Stand. Spike planted.
อ้าวชิบหายเล็กจบได้ไม่จบชิบหายแล้ว แย่แล้ว มันไม่พัง turret เหรอ ถามจริงไม่พัง turret เหรอ มาแล้วนะ
ปัญหาคือกูจะเปิดโดนหัวไหมอะถ้าไม่โดนหัวก็คือจบ
ไม่ มันน่าจะไปนู่นแล้วมั้ง น่าจะแค่คนมาสวนเอ้ย <laughs> บ้าไปแล้ว
บ้าไอ้เหี้ยอ๋อแพนนู่นไอ้เหี้ย
นั่นแหละพันนู่น เก็บเก็บบอทกลับบ้านได้นะ เอ้ย เอาเอาเอา Vandal กูได้นะ ตัวเล็กเอา Vandal กูได้ เก็บบอทกลับบ้านเลย
ที่กูโดนมาเชลยิงตาย
เออมันแผ่นนู่นไปแล้ว โอ้ ไม่ <laughs> เป็นไร
I can hold an area pretty well myself.
กูยิงไปสิบสองตัว บ้าไปแล้ว
Shot because of angles I can't.
โอ้ย ตังค์ไม่มีอ่ะ เราเมื่อกี้ force buy ไปอ่ะ
Need a drop.
เรามีต้องเรามีต้องโกดเหรอ โกดไม่ไหว เหมือนกูมีตังค์อ่ะ ตะกี้ไม่ซื้อปืนเหรอ
ซื้อซื้อ อะไรอะไรอะไรซื้ออะไรเฮ้ย ยูโอมีอาการ
เออ กูเซตปิด A ให้นะ ปิดไหนดีวะเนี่ย ปิดอย่างนี้ละกัน ไม่มา A นะ A โล่งเลยล่ะ ปิด toxic screen ก่อนเดี๋ยวกูจะไปเอา op แล้วไปนู่น อุ้ยมา มาชาร์โอเปอเรเตอร์ปะโอเปอเรเตอร์ดีกว่า โอ้โห กูจะไปสู้เขาได้ไหมแอร์เลสกับ เนี่ย ยู เอ ตัวหนึ่งนะ
ปีมอย่างน้อยคิวจอย
ใครมันเก็บ op หลอกๆวะ
ไม่รู้อ่ะ
ยู เอ ตัวหนึ่ง น่าจะถอยไปแล้ว <laughs> ยิงไงเหรอ เอ้ย มึงเดินยิงไงหรอวะสเปกเตอร์ก็เถอะ เล็กออกมาเลยเล็ก โอ้โห เล็กออกมาเร็วเล็ก
มันคิวจอยมันอยู่เนี่ย
อุ้ย
ว้าว
สวย
Spotted B. Last player standing.
โอ้ยตายนะตายนะ
Left.
สวยเล็กสวย
Spike down B.
ไม่ดาว
spike carrier down เหลือมึงคนเดียวอะ
เข้าใจ
โยนของไล่ไหมล่ะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade. Swarm grenade out. Grenade out. Ten seconds. Ten seconds left. One enemy remaining.
เอ้ยมึงก็ยังกล้าดูอยู่เข้ามาอีกเหรอ
B.
กูถามจริง
Swarm grenade out.
เฮ้ย สวย
That's done.
ยิงเท่ากู
สวยจัด
ดูดิใครเอ็ม
กูยิงไปสิบสองคิวพระเจ้า พระเจ้าบ้าไปแล้ว วันนี้กูไปเด็กอะไรวะว่าเด็กยิงไปสิบสองคนเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันได้เอ็มวะกูตายน้อยกว่ามันนะ
เฮ้ย assist มันเยอะกว่าไง มึงดู เค ดี เอ ดิ เฮ้ยถ้า เค ดี เอ นี่กูได้ที่สี่เลยนะแต่ถ้าคะแนนเฉลี่ยกูไม่ได้
ใช่นี่กูได้ที่สอง
ก็สกิปนี้จบไปก่อนแล้วกันผมแล้วชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กดแชร์กระดิ่งได้ก็ที่ไหวแล้วมาวันนี้ไปนะบ๊ายบาย